เจ็ดแปดสี่ศูนย์เกียร์สิบสองคานหน้านิวฮอลแลนด์นะครับ รถเก่านอกนะครับเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคันนี้ ราคาพิเศษนะครับ คานหน้านิวฮอลแลนด์นะครับ แต่มาไล่ราคาของแต่งนะครับ ตัวรถนะครับเช็คเครื่องเช็คปั๊มนะคันนี้เกียร์ซ้าย ยางใหม่นะครับข้างหน้าเป็น สิบสามจุดหก ยี่สิบแปด ข้างหลัง สิบหกจุดเก้า สามแปด ใส่มีดด้านหน้าแข้งหลีขนาดแปดฟุตนะครับ ชุดเทอร์โบกองเปียกนะครับ เนี่ยเป็นกองเปียก กองกองแก้วขึ้นบนนะครับท่อเสียขึ้นข้างนะครับ กองเปียกขาดกองแห้งนะครับราวไฟแล้วก็จกติดแอร์ติดฟิล์มนะครับ นี่ภายในครับ นี่นะครับ ยางใหม่เลยนะครับ ชุดลากนะครับ หางแมงป่องนะครับ สิบหกจุดเก้าสามแปดไขร่อนนะครับอันนี้สวยเลยครับ ดูภายในครับ นี่ฮะ ใส่มีดแปดฟุตแทงหลีนะครับคาต้านิวฮอลแลนด์นะครับ นี่ครับ หล่อครับหล่อมากมายครับ คานหน้านิวนะครับเกียร์สิบสองคูณสิบสองธรรมดาไม่มีไฟฟ้านะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนี่ก็หกหมื่นกว่าครับประมาณหกหมื่นกับเจ็ดหมื่นนะครับ ชุดเทอร์โบมีกองเปียกท่อขึ้นข้างนะครับ นี่ก็ราวๆสี่หมื่นนะครับราวไฟราวจกอีกหมื่นกว่าบาทภายในอีกเป็นหมื่นนะครับ แอร์ฟิล์มต่างๆนี่สามสี่หมื่นนะครับ ใส่มีดนี่เจ็ดหมื่นกว่าแล้วนะครับตอนนี้เหล็กขึ้นครับ ของแต่งประมาณสามแสนนะครับที่ทำเข้าไป นะครับ ยอดเลยครับ สวยครับพร้อมส่งครับ ใจหล่อๆแบบนี้ สวยครบจบนะครับหกสูบเทอร์โบร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับลากอ้อยลากลูกพ่วงลากกระเช้านะครับ สำหรับเถ้าแก่ไร่อ้อยนะครับรุ่นนี้จบจริงๆครับ ดูแลง่ายซ่อมง่ายอะไหล่ถูกนะครับราคาไม่แพงนะครับสอบถามที่ฟูจิแทรกเตอร์นะครับ